หนึ่ง เป้าหมายการสร้างภาวะความเป็นผู้นำนักเรียนที่มีคุณลักษณะ เก่ง กล้า และดี โดยนักเรียนมีภาวะการเป็นผู้นำ สังเกตจากการที่นักเรียนนำทำกิจกรรมหน้าเสาธง กล้าที่จะแสดงออกในกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น และนักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม สังเกตจากการที่นักเรียนมีจิตสาธารณะ สอง การสร้างวัฒนธรรมองค์กร และการสร้างนักเรียนให้มีภาวะความเป็นผู้นำในโรงเรียน ด้วยการบูรณาการกับเจ็ดกิจวัตรความดี และกิจกรรมโครงงานโดยใช้กระบวนการ Design Thinking เพื่อสร้างให้โรงเรียนและชุมชนของเราน่าอยู่ คือ การสร้างนักเรียนให้มีภาวะความเป็นผู้นำ โดยให้นักเรียนฝึกการแสดงออกผ่านการพูดต่อหน้าเพื่อนๆ นักเรียนในการนำทำกิจกรรมต่างๆที่หน้าเสาธง กิจกรรมสุขจริงหนอ การทำสมาธิช่วงพักกลางวัน สาม ปัญหาที่ยังประสบอยู่ พร้อมแนวทางการแก้ไข ปัญหาที่ยังประสบอยู่คือ นักเรียนบางคนยังพูดจาไม่ค่อยไพเราะ นักเรียนบางคนยังทำเป็นเล่นและไม่ค่อยกล้าแสดงออก แนวทางแก้ไขคือ ฝึกนักเรียนในการใช้คำพูดที่ไพเราะและถูกต้องตามกาลเทศะ และฝึกนักเรียนนั่งสมาธิ สี่ การนำเจ็ดกิจวัตรความดีมาบูรณาการกับการพัฒนาโครงการคุณธรรมอื่นๆ และอยากแบ่งปันความสำเร็จโดยการนำเจ็ดกิจวัตรความดีมาบูรณาการกับกิจกรรมวันสำคัญ ส่งผลให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองให้มีคุณธรรม จริยธรรม ด้านจิตสาธารณะ และตั้งใจทำความดี เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น และการนำเจ็ดกิจวัตรความดีมาบูรณาการกับโครงการต่อต้านยาเสพติด จากการที่นักเรียนตั้วใจรักษาศีลห้า ทำให้นักเรียนเห็นภัยร้ายของยาเสพติดได้ง่ายขึ้น ห้า ความรู้สึกประทับใจที่เกิดขึ้นในระหว่างดำเนินโครงการ ส่งผลให้นักเรียนแกนนำหลายคนมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น จากคนที่เคยเขินอาย กลายเป็นคนที่กล้าพูดหน้าเสาธงเพื่อเป็นผู้นำเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ทำกิจกรรมต่างๆ และส่งผลให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่มากขึ้น รู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่นและมีน้ำใจมากขึ้น โรงเรียนบ้านห้วยบงขอขอบคุณค่ะ